โอเคสำหรับต้นนาคนะครับอันนี้ก็ต้นนาคใบนาคนะครับ ก็จะมีรอยสีขาวแต้มตรงกลางนะครับ ใบเขียวๆแบบนี้น่าจะโดนแดดเยอะเกินมาเลยซีดนะทุกคน ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ตอนนี้มันยาวค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งขยายนะครับ เพื่อที่จะให้มันเป็นพุ่มนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะมีกรรไกรนะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับอันนี้เราใช้โซโลนะฮะก็ก้านค่อนข้างแข็งนะครับ ถ้าเกิดใช้กรรไกรธรรมดานะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยออกนะครับทำการตัดเลยนะทุกคน ซึ่งก้านมันก็จะเป็นข้อๆนะฮะ เราสามารถที่จะตัดให้ตัดเฉียงๆนะครับนำไป จิ้มที่กระถางของเขาเองได้เลยนะฮะ โอเคเรามาลองจิ้มกันนะฮะโอเคนี้เราก็ทำการตัดนะครับ อันนี้กิ่งอ่อนนะฮะก็เดี๋ยวเราจะตัด ตัดใบนะครับ เพื่อทำการลดการคายน้ำของใบนาคนะครับ ใบนาค โอเค นี่นะครับ ก็จะมีตัวต้นนะครับ มันยาวค่อนข้างยาวเราทำการตัดก่อนนะฮะ ตัดไปก่อนเดี๋ยวเราจะเอาไปปัก กับตัวกระถางของเขาอันเดิมนะครับ โอเค นี่นะฮะ นี่ด้วยปึ๊บ นี่ นี่อีกอันหนึ่งนะครับจึ๊บ โอเค ตอนนี้เราก็จะเหลือ นี่แห้งๆก็ตัดทิ้งได้เลยนะฮะ แห้งๆตัวที่แห้งๆก็คือมันไม่ออกนะครับ สามารถตัดทิ้งได้เลย โอเค ชึบ อ่า เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ต้นไม้ก็ต้นนาคครับก็จะเหลือแค่นี้ นะฮะเหลือแค่นี้เลย ต่อไปตัวที่เราตัดกิ่งมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัดแล้วก็ ปักลงไปปักเขาลงไปในกระถางเดิมนะครับ อ่าเราก็จะ เด็ด ซึ่งมันจะมีสีแดงนะครับกับสีน้ำตาลนะครับ โอเคทีนี้เวลา ตัดเราก็ต้องดูก้านที่มันไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับ อันนี้คือยังเป็นก้านน้ำตาลคือ สามารถที่จะใช้ขยายพันธุ์ได้นะครับ โอเค อันนี้เราจะนำไปปักนะฮะ ปักตรงนี้เลยนะฮะ ส่วนนี้เราจะตัด ใบออกนะครับ ตัดใบเขาออกก่อน เพื่อลดการคายน้ำนะครับ ไอ้แดงๆก็สามารถตัดออกมาได้เลยนะฮะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะปักเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนอันนี้ เราจะตัดอันแดงๆออกไปเลยนะฮะ แล้วก็จะเอานี้ปักเช่นเดียวกัน ส่วนอันนี้ <laughs> ตัดอันแดงๆออกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนท่อนมันยาวเราก็สามารถหักครึ่ง ได้เลยนะฮะ อืม ตัดครึ่ง โอเค นี่ทิ้ง อันนี้นะฮะ โห ก้านแดงก็ค่อนข้างที่จะมีนะฮะ เราก็ตัดก้านแดงออกไปก่อน ชึบ ส่วนนี้มันยาว เราตัดครึ่งนะครับ ชึบ ชึบ เรามาลองดูกันว่ามันจะออกไหมนะฮะ โอเค นี่ก็ปักได้เลยนะครับ ดูอันนี้ โห อันนี้ก้านแดงค่อนข้างที่จะ เป็นก้านที่อ่อนนะฮะ ตัดหัวเลยแล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองปักด้วยดีกว่า อันนี้เราก็จะปักเลยเช่นเดียวกัน ส่วนนี้เราก็ต้องริด ใบเขาออกก่อนนะฮะ ตัดใบเขาออกก่อน อืม ตัดแทบหมดนะ <laughs> ตัดแทบหมดนะฮะ อืม ใบค่อนข้างสวยนะครับ โอเค นี่คือต้น นาคนะฮะ ต้นนาค ก็ตัดออกได้เลยนะครับ อันนี้เราจะทำการปัก อันนี้เราก็ลองปักแต่นี่มันก้านแดงนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าก้านมันแดงคือก้านอ่อน คืออัตราการออกรากค่อนข้างน้อยนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็ เก็บ ใบปลิวหมดเลย โอเค เก็บใบทองไว้ ใบเงินใบทองใบนาคนะครับ ก็เป็นไม้มงคลนะครับ ที่ใช้ตามพิธีต่างๆครับ พิธีมงคลต่างๆ โอเค โอเค คราวนี้เราเรามาปักกันนะครับ